แก้อาการเจ็บคอคันคอด้วยน้ำผึ้งสดใส่ใจง่ายๆไม่ต้องพึ่งยาเพราะอาหารก็คือยานั่นเอง
ให้เธอจากหัวใจ มอบไป เพราะรัก
สวัสดีครับ ช่วงอากาศเย็นๆแห้งๆแบบนี้เนี่ยหลายคนจะมีอาการเจ็บคอคันคอซึ่งเกิดมาจากการที่ในช่องปากและลำคอของเราเนี่ยมีแบคทีเรียเยอะเกินไปครับและแบคทีเรียเหล่านั้นก็เป็นแบคทีเรียที่ไม่ดีมันก็เลยทำให้เราเองเนี่ยมีอาการระคายคอครับ ฉะนั้นวิธีการแก้ไขจากธรรมชาตินะครับก็คือเราสามารถดื่มน้ำผึ้งสดใส่ใจเป็นตัวแก้ไขครับเพราะว่าน้ำผึ้งสดใส่ใจเนี่ยมีจุลินทรีย์ที่ดีอยู่เยอะแยะไปหมดมันก็จะเข้าไปแล้วก็จัดการกับแบคทีเรียที่ไม่ดีในลำคอของเราครับ วิธีการไม่ยากครับถ้าต้องการดื่มน้ำผึ้งสดใส่ใจในช่วงกลางวันนะครับเราก็สามารถที่จะดื่มน้ำก่อนหนึ่งแก้วแล้วก็เทน้ำผึ้งสดใส่ใจใส่เข้าไปในช้อนทานข้าวแบบนี้นะครับเกือบเกือบเต็มช้อนครับแล้วก็ดื่มเข้าไปแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านลำคอเราไปช้าๆช้าๆจากนั้นก็ค่อยๆรอเวลาไปเรื่อยๆให้น้ำผึ้งทำงานของมันถ้าสมมุติว่าเราต้องการจะแก้ไขอาการเจ็บคอคันคอในช่วงกลางคืนแปรงฟันให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็ค่อยดื่มน้ำผึ้งสดใส่ใจเข้าไปหนึ่งช้อนทานข้าวเหมือนกัน เท่านี้ก็สามารถที่จะแก้อาการเจ็บคอคันคอได้แล้วนะครับด้วยน้ำผึ้งสดใส่ใจง่ายๆไม่ต้องพึ่งยาเพราะอาหารก็คือยานั่นเอง คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม YouTube Channel ใส่ใจกินอยู่เป็นของเรานะครับ เรายังมีคลิปวิดีโอดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพคลิปโยคะและอื่นๆอีกมากมายให้ท่านได้ชมกันครับ ถ้าถูกใจถ้าชอบคอนเทนต์ของเรากรุณากด subscribe และกด notification เพื่อติดตามทุกๆคอนเทนต์ของเราอย่างไม่พลาดนะครับขอบคุณมากครับ